สวัสดีครับคนดูวันนี้ผมมาเล่นเกมหามีมนะครับ นี่มีมแรกก็จะอยู่ในชีสตรงนี้นะครับ นี่เป็นหน้าตรงนี้นะ เออ ถ้าจะมีมีมอื่นอีกไหม มีอะไรไหม ตรงไหน
Stop!
ฮะ
Good God, man!
มีมอะไร
Almost got the cheese Dutch.
แล้วผมพาไปหามีมเวนเดย์นะครับ อ๋อแล้วก็มีมีม Robux อยู่หลังป้าย donate ด้วยนะครับ แล้วมีมเวนเดย์ก็เป็นมีมที่อยู่ในหนึ่งระดับที่หายากที่สุดในเกมเลยนะครับ ผมเจอไปแล้วนะครับ จริงๆเพื่อนผมเจอก่อน นี่ นะอ๋อไม่ใช่ตรงนี้ดิต้องไปที่ทะเลทรายเนาะ กระโดดขึ้นไป ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ ขึ้นมาชั้นสูงสุดเดินผ่านทางเดินตรงนี้ก็จะเจอครับ ซึ่งเวนเดย์อ่ะอยู่ในระดับหนึ่งในระดับที่หายากมากที่สุดนะครับ เนี่ย อยู่ระดับนี้เลยนะครับ คลีนเนี่ย นี่ ใครหา เออมีมเอ๊ะ ใครหาไอ้มีมช้อนใหญ่ๆนี่แล้วก็ไอ้ How do I ไทยอันนี้เจอก็ฝากคอมเออฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับเออแต่ช่องผมไม่ได้เปิดคอมเมนต์นี่เลยเออก็ ก็ไม่ต้องบอกผมหรอกอืม มาเล่นก็ก็ไม่ต้องทำอะไรอืม นะครับ เฮ้ยเจอบิงชิงเจอบิงชิง บิงชิง นี่เจอแล้ว โอเคตอนนี้ผมเจอระดับนูบทุกอันแล้วครับ ระดับนูบ นี่นะครับ เจอหมดแล้ว นี่ แล้วไอ้ นี่ อันนี้เออ นะครับ ใครรู้ไอ้มีหมาหมานี่อยู่ไหนก็ฝากเออก็ก็ไม่ต้องบอกผมหรอก แล้วก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็ไม่รู้ อืม อันนี้ก็โอเคครับ นะ แล้วผมก็จะหามีมเป็นในตัวเลย อันนี้มันคือห้องอะไรก็ไม่รู้ เขาบอกว่าให้เรา กด กดคันเออ เลื่อนคันโยกข้างใต้สะพานซึ่งไหนคือสะพาน อ๋ออ๋อนี่นี่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอเคครับ เจอเฉย แล้วก็กลับไปที่ที่เรา ที่เราเจอจุดลับตรงนั้น ซึ่งมันคือตรงไหนนะ ตรงไหนนะ นะ มันตรงไหนเนี่ย นะ นะครับคนดู เฮ้ย เฮ้ย ไอโชสปีดมาอยู่ที่นี่ได้ไง เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ ซอกูดแมน โอ มี jump scare ที่น่ารำคาญที่สุด แล้วก็ อ้อ แล้วก็ ตอนนี้ผมเจอมีมไปหนึ่งร้อยเก้าสิบหกอันแล้วนะครับ Omega Orange นี่มันเจอยังไงนะ แล้วก็อย่างนี้นะ Annoying Orange นี่คืออะไร แล้วก็ไอ้นี่ แล้วก็ไอ้นี่ อ๋อ อยู่ใกล้ๆจุดเกิดเหรอ งั้นเดี๋ยวผมมาไปจุดเกิดก่อน ชึบ อ๋อ โอ้โห คืออะไรนี่ อืม อ้อ ตรงนี้มีอะไร ฮะ ดูดิ <laughs> อืม
Never back down, never what?
หึ คืออะไร เนี่ย
Never back down, never what?
อืม <coughs> อยู่ในถ้ำลับที่เกาะ ที่เกาะทะเลทรายนะ ตรงนี้มันมีอะไรนะ ไม่มีอะไรอยู่ตรงนี้ไหมเนี่ย อืม ว่ามาที่นี่ดีกว่า ที่ที่ ผมไปหา เอ๊ะแบบ ไอ้มิมส้มอะไรนั่นดีกว่า อยู่ในถ้ำลับ ไหนครับคนดูไม่เห็นจะมีถ้ำเลยด้วยซ้ำ เป็นต้นปาล์มอันนี้อาจจะมีอะไร อืม อืม อันนี้ก็มีแค่เกมเมสเช แล้วครับคนดู เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตรงนี้ครับห้องเฟรดดี้ฟาสแบร์ มันจะมีตรงนี้ อ๋อไม่ใช่ แล้วก็ด้านหลังลำโพงตรงนี้กันหนึ่งเป็นเจ้า เจ้านี่นะครับ แล้วก็ด้านบน โอเค ครับคนดูคลิปนี้ขอไปแค่นี้ครับบาย